มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เป็นซุปเปอร์สตาร์ของวงการลูกทุ่งอีกคนหนึ่งที่มีเพลงฮิตติดหูมากมาย อย่างคุณศิริพรอำไพพงษ์ นอกจากจะมีงานคอนเสิร์ตในเมืองไทยแล้ว ปีปีหนึ่งก็มีคอนเสิร์ตให้ทัวร์ถึงต่างประเทศเช่นเดียวกัน เช่น ประเทศอังกฤษ ประเทศเดนมาร์ก สวีเดน นอร์เวย์ พวงมาลัยแต่ละครั้งได้เป็นหลักแสน ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านสวยของคุณศิริพรที่อยู่จังหวัดอุดรธานี เป็นบ้านที่สร้างจากน้ำพักน้ำแรงตลอดระยะเวลาในการทำงานในวงการบันเทิง ซึ่งคุณศิริพรทำงานเยอะมากๆ บางวันมีคอนเสิร์ตถึงสี่งานเลยทีเดียว มีเวลาในการนอนน้อยมากๆ นอนวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ถือว่าเยอะแล้ว มีกำแพงบ้านสีขาวล้อมรอบ โดยป้ายหน้าบ้านเขียนไว้ว่า เรือนโบรัก เก้าเก้าเก้า ศิริพรอำไพพงษ์ รอบบ้านใหญ่โตกว้างขวางมากๆ มีพื้นที่กว่า สิบสอง ไร่เลยทีเดียว ภายในรั้วนี้มีบ้านสามหลังด้วยกัน เห็นพื้นที่เยอะขนาดนี้เอาไว้ทำบุญด้วย แต่ละปีก็จะทำบุญ นิมนต์พระมา สามร้อยถึงห้าร้อย รูป บ้านชั้นเดียว โทนสีน้ำตาลหลังนี้เอาไว้รับรองแขก เวลาที่แฟนคลับ พี่ๆน้องๆ มาร่วมทำบุญต่างๆ ก็รวมอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วย ภายในบ้านมีตู้โชว์และรูปห้อยฝาผนังมากมาย ห้องพระมีขนาดใหญ่โตกว้างขวาง จัดเรียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือเอาไว้ ส่วนบ้านสีขาวหลังนี้สำหรับรับรองพระด้วย มีห้องเก็บที่นอน หมอน ผ้าห่ม อยู่ในนี้มีครบทุกอย่าง รวมไปถึงเอาไว้เก็บภาพเหล่าดารานักร้องด้วย สำหรับบ้านหลังนี้มีความเป็นส่วนตัว โดยได้สร้างกำแพงกั้นขึ้นมาอีก มีโรงจอดรถขนาดใหญ่ ห้องนอนส่วนตัวก็อยู่ในบ้านหลังนี้ ในห้องนอนมีเตียงไม้ขนาดกำลังพอดี ห้องนอนไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมาย ดูเรียบง่าย สบายตา ถึงแม้ว่าจะร่ำรวย มีบ้านใหญ่โต แต่คุณศิริพรไม่ได้ยึดติดกับของแบรนด์เนมเลย ไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนมเหมือนคนอื่น เสื้อผ้าที่ชอบซื้อก็เพราะสงสารแม่ค้า ไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศก็ไม่ได้ช้อปปิ้ง แต่เป็นคนที่ชอบทำบุญสร้างวัด เป็นซุปเปอร์สตาร์ติดดิน ทั้งยังใจบุญมากๆเลยค่ะขอขอบคุณแหล่งข้อมูลและภาพจาก ศิริพร underscore จี เอ็ม เอ็ม เงาะทีวี และ ทีนิว ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ